โอ้ยดูสิน่ากินที่สุดเลย
โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Sunshiro Channel นะครับวันนี้ซันชิโร่จะพาเพื่อนๆมาชิมรังผึ้งจากสุภาฟาร์มผึ้งนี่เองครับ รังผึ้งที่เราได้มาวันนี้
ง่ายขึ้นเลย
จะเป็นเกรดสำหรับส่งภัตตาคารกับโรงแรม5ดาวนี่เองครับ
โอ้โหนี่ไง
ปกติแล้วของสุภาฟาร์มผึ้งเนี่ยเขาส่งออกไปที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
โอ้โหมี
แล้ววันนี้เรามาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน
นี่มีรู
ขอรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
ใหญ่อยู่เลย
โอ้โห
อยากลองจับอ่ะอยากลองจับอ่ะ
ลองจับได้สิจับเลย
จิ้มจิ้มจิ้ม
จับเลย อยากจับเลย
แต่ล้างมือก่อนเลย
ฮะสองด้านจะเป็นอย่างนี้เลยแกะออกมาก็อย่างนี้ ดู ข้างในจะเป็นรังผึ้งนะ เดี๋ยวก็จะหั่นออกมาแล้วนะ
ด้านหลังเพิ่งเห็นเลยป้าด้านหลัง
ตัดออกมาเลยไหม
ตัดเลย
ตัดออกมาเลย
โอ
เป็นสี่เหลี่ยม้ได้ไหมป้า
ได้สิกำลังลองอยู่นี่
แต่ป้าอย่าเอามันใหญ่เท่าหลังนี่เลยเพราะเหล็กที่มันไม่
อ๋อมันมีเหล็กเหรอ
เนี่ย
หล่น
ตรงกลางมันมีเหล็กเหรอ
ใช่
อ๋อใช่จริงๆด้วยมันเป็นเหล็ก
อ๋อชิ้นเท่าในกล่องไง ชิ้นเท่านี้ไงใช่ไหม
โอ้หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
ไม่อยากกินอ่ะฉันขอกินคนแรกได้ไหม
โอ้จะล้มแล้วจะล้มแล้ว
อ้าวโอ
ขอด้ว้ย
อ่ะคนนะลูก เอาไกลก่อนก็ได้เอา เดี๋ยวถ่ายน้องก่อนก็ได้ฮะ
เฮ้ย ติดปาก
โดนแล้ว
อืม
มันเคี้ยวนะซันอร่อยไหมแต่มันกลืนได้ไม่หมดนะลูกไอ้ที่มันแข็งๆต้องคายนะมันเหมือนฝรั่งของเฮียใช้มือก็ได้
อืม
อ่ะ
จะซ่อมได้บ่
ใช้ส้อมได้
อืม
แต่มันสามารถเป่าได้ไหม
ไม่ได้อ๋อไม่ได้ลูกมันไม่ใช่หมากฝรั่งมันเป็นขี้ผึ้งที่เขามาทำเทียนอ่ะ คายออกลูก อันไหนกินไม่ได้คายออกมา
อืมใช่ละใครอย่างนั้น
เราจะชิมนะทำเบลออย่างนี้เลย
หวานหวานเลย เช็ดเอาลูกเอาทิชชู่เอา
รสชาติมันเหมือนเยลลี่ เพราะมันยังอยู่ในรังอยู่ แต่มันจะมีกากที่มัน แข็งๆ ขี้ผึ้งถามว่าจริงๆกินได้ไหมกินได้
แต่มันจะเคี้ยวยาก
แต่ใครก็ได้
ไหมฟิน
เหมือนเจลลี่เลยเนาะอร่อยไหมเฮียเอาอีกไหม เรียกเจ้เป็นคนกินแต่ว่าหนูจะเรียกเจ้ยังไงก็จะแอบถ่ายเจ้
อ่ะให้กองชิมด้วย
เดี๋ยวกงเล้งมาเลย
อากงมาลิกินรังผึ้งเลยค่ะ
มาม่าว่ามีดมันหนามีดมันหนา
เดี๋ยวป้าหนึ่งทำให้ดีกว่ากงเล้งมาชิมน้ำผึ้งเร็ว
ป้าพาเลยพาป้าบิด
เนี่ยรู้ละ กงเล้งมา
อ่ะนั่งเลย
ปลาถือปลานั่งเลยปลานั่งนี่เหรอครับ
ลองชิมดิ
ป้ามาหันตรงนี้ให้ฉันได้ไหม
ได้เลยลูกเดี๋ยวนะแป๊บ
โอ้โห
ปลานั่งเลย
อืม
หนูเลย
ครับ ไอ้ขี้ผึ้งคายก็ได้ปลา
มาหัน
มันเป็นลวด
น้ำผึ้งย้อย
นี่ไงมีดนี้หั่นง่ายกว่า
โหมาเป็นแท่งเลย หั่น
มาสักอย่างลองหั่นอะ
โหมาเป็นแท่งเลยอ่ะเดี๋ยวดูเฮียทานนะ
มาบอกได้
มาดูเฮียกิน
มาบอกได้ฉันหั่นเป็นบ้ารู้ไหม ไม่มาช่วยขอลองหั่นได้ไหมครับ
ไม่ได้มันเหนียว
สั้นหั่นเป็นครับซันมีวิธี
หวานชุ่มปากไหม ฟินมากเลยเนาะ
หั่นได้ครับ
เวลากัดมันเหมือนเจลลี่อ่ะให้มันหั่น
มันเหมือนเยลลี่แล้วบางส่วนมันก็จะมีกรอบ
กรอบๆเนี่ยมันก็อร่อยแป๊บนึงแต่มันก็คายทิ้งเดี๋ยวมาอิมจะมาชิมชิ้นนี้นะหนึ่งชิ้น
แล้วจะขอลองถ่าย
แต่มีเก็บใส่
เย
สักแค่แป๊บเดียว้ได้ไหม
ทัพเปอร์แวร์นะ อ้าวมาอิมลงมาแล้วได้แค่ชิ้นเดียวนะมาม่าพอมาอายุเยอะแล้วเปิ้ลให้กินแค่ครึ่งชิ้นจริง จริงๆแล้วอ่ะใช่ให้กินแค่ครึ่งชิ้น
กะ กินหึ่งบ่
เอาลองกินคำนั้นไปเลยวันนี้อนุญาตวันหนึ่ง เคี้ยวเคี้ยว
หวานหวาน
อร่อยไหม
หวาน
หวานไหม
หวาน
โอ้โหรังผึ้งนะ
มันชุดๆเลยเฮ้ยมันมีผึ้งอยู่ด้วย
มีผึ้งด้วยเหรอจริงเหรอ
เป็นจริง
ไหนไหนตัวไหนรังผึ้งมันผึ้งอยู่ช่องไหนเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นคนละส่วนกันส่วนที่เป็นตัวผึ้งอ่ะมันจะอยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
เอาไว้เอาไว้ละ
นั่นแหละดันจนสุดลวด
ติ๊ก
อย่าให้ลอยนะ แข็งไหม
แข็งมาก
มันเป็นขี้ผึ้ง
โอ้
โอ้ยดูสิน่ากินที่สุดเลย
โห เป็นชั้นเลย
ล้างมาละล้างหลายรอบละ
ปาบ ไอ้ปรากฏเลยเหรอ
ปลาแค่ดันมันออกมาดูสิดูแท่งนี้สิน่ากินที่สุดเลย
โอ้ลวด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 
โอ้
สักขอเอานิดนึงได้ไหม
มันหวานขนาดแล้วน้ำมาก่อนเลย
ได้สิลูก
ป้ามาใส่นี่นี่เรากินไม่เหมือนใคร
โอเค
มีกาแฟจิ๋วมาด้วย
เรื่องนี้บ่
เดี๋ยวพี่หมวยลอง
โอ้โหจิ้มสนุกมากวะ
หวาน
มันหวานขนาด
หวาน
ไม่ได้เลยแล้วก็บิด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 
มันจะมีขี้ผึ้งนะ คายก็ได้หรือจะกินก็ได้มันจะคล้ายหมากฝรั่งรสชาติเหมือนเจลลี่ไหม เรากินเจลลี่เพราะถ้าน้ำผึ้งจริงมันจะเป็นน้ำเนาะแต่เนี่ยมันอยู่ในรังอยู่มันเหมือนไม่ได้กรองอ่ะมันเลยเป็นเจลลี่
เจ๊ตลก
จะได้
โอ้มีช็อตกาแฟด้วย
แน่กินไม่เหมือนใคร
ไอ้ยา
ตลกไหมเจ๊
ชิมแล้วนะ
โอ้ยจิ้มกาแฟด้วยอ่ะ
น้ำผึ้งกาแฟ
ฟินแน่เลยอ่ะ
และกาแฟก็หวานหวาน
มันตัดได้นะมันไม่ได้หวานมาก
มันอร่อย เดี๋ยวพี่หมวยเอาชิ้นนอกมันจะทัน
โอ้
สันเอาเข้าปากสิ
เอากินอ่ะ ลงละ
เข้าแล้วมันจะ
มันหวานล้ำไปอ่ะ
งาม
มันต้องกินกับอย่างอื่น
มันเหมือนสุกัสอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนซูกัส
เหมือนสุกัสหวานๆเนาะ
เหมือนไหม จุ่มๆกันนะ
แต่มันแข็งกว่าซูกัสนิดหน่อย มีมะนาวไหมป้าหมออยากลอง
เออ
ไอ้ป้าลองหั่นลวดให้ดูได้ไหมโอ้โหหั่นเป็นวงกลมอย่างนี้เลยเหรอ
เรามาใส่มะนาวมีดิเต็มสวนเลยแล้วบ้านเราอ่ะ
โอ้โหเฮียดันเลยนะ
ฉันถ่ายได้
โอ
สุดๆละฉันโบ้
หลุดมาแล้ว
เฮ้ยเฮียลองดันลวดให้มันหลุดออกมาเลยได้ไหม
ลงจานไปแล้วครับลงจานไปแล้วโอ้ สูตรพิเศษสูตรพิเศษ
ได้แล้วแต่กินแล้วเฮ้ย เอานิดนึงพอ
บีบมะนาวใส่
กุ้งเอาเห็นมั้ย
อี
อ่ะกุ้งเอาไหมอันนี้เนาะ
ใส่เมาค่ะ
โอ้ของแม่อิมมาเนี่ย
เปรี้ยวปากแรงกับมะนาวเนี่ยนะ
นิ้วจะทะลุเข้าไป
กาแฟ
เฮียไปไหนมา
แล้วไม่นิ้วจะทะลุเข้าไปแล้ว
หาเฮียไปไหนมา
แหวก โอ้ยนิ้วทะลุเข้ามาเลย
อร่อยตัด
ต้องบีบเยอะหน่อย
ต้องเยอะหน่อย
จะมีตะปูเจาะเข้าไป โอ้โหเข้าไปในรังผึ้งเลย
เกษากินนะ ดีช่วยขึ้นได้ไหม เพราะหนึ่งว่ามันจะช่วยขึ้นได้เยอะมันหวานอย่างเดียวตอนแรก ใส่มะนาวก็ดี
ครึ่งนึง
แมวแล้วลูกของลูกเต็มจานนะลูกมาตัดอะไรเยอะแยะ ลูกมากิน
ว้าว
อยากดูตอนผ่าลวดอะมาอยากดูตอนผ่าลวด
มาแล้ว
ใครเขาผ่าลวดล่ะ
ตูไม่ถ้าเขาเป็นคน
โอเคได้เลยดึงเลย
เอาใส่ในนี้
โอ้โหเหนียว
อ๋อไม่
ใส่นี้เลยชิ้นประมาณเนี้ยใส่ข้าวแวร์
อันนี้ตัดไม่เข้านี่ตัดไม้หรือเปล่า
สั้นระวังนะ
แข็งมากเลย
แข็งนะมันแข็ง
อันนี้ตัด
ขี้ผึ้งมันแข็ง รังด้านล่างนี่ขี้ผึ้งรังมันใหญ่นะ มันหนากว่าข้างบนเมื่อกี้ข้างบนสไลด์ง่ายมาก
โอ้ฉันเป็นคนดันในอีก ชุดนั้น
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะ
ใส่นั่นเนี่ย บีบมะนาวแล้วสัดใจอะ ใส่ทับแวนใหญ่นู่นเลย
ได้ไหมทราบคนทำได้ไหม
โอเค
โอ้โหอันสุดท้าย
อ่ะลูก
เดี๋ยวแบ่งไปให้มี
อันนี้อ่ะ อันนี้ปิดฝาเลย
ปิดฝาเลย อะไร โอ้ เราทำนมน้ำผึ้งมีนมสดไหม
มี
โอ้ยอยากลองเอามีดอัน
เฮียจะบี้อย่างนี้ก็ได้นะ
บี้เลย
โอ้คนน้ำผึ้งไปเลยเหรอ
มันจะเดี๋ยวค่อย
โอเคใส่เข้าไปเลย
ไอ้ไม่อยากใส่
ใส่เข้าไปลอยอุ้ย อ่ะ ชิมเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เยอะมากเลยนะโห
เดี๋ยวป้าหนึ่งลองชิมดูอร่อย
ขอเฮียก่อนลูก
แก้วขอนมแก้วหนึ่งได้ไหม
ได้ รสชาติเหมือนนมน้ำผึ้งเลย
ใกล้ๆปลายนะครับ
รังผึ้งคุณภาพของสุภาฟาร์มผึ้งเนี่ยครับชิ้นใหญ่ขนาดนี้ราคาแค่45 บาทเองครับสามารถหาซื้อทานได้ที่ร้าน Black Vanilla Organic Coffee นะครับอันนี้ที่ร้านของซันชิโร่เองครับมาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร เมนูนี้เราจะมาทำกาแฟรังผึ้งมะนาวโซดานะครับมาดูกันว่าจะน่ากินแค่ไหน นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน่าทานไหมครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนครับอันนี้ชิมน้ำมันจะออกรสเปรี้ยวเพราะเราใช้กาแฟคั่วอ่อนนะครับหลังจากชิมตัวรังผึ้งตักขึ้นมาชิมแล้วเนี่ยรังผึ้งมันจะมีรสชาติเหมือนเจลลี่นะครับจะแตกต่างจากน้ำผึ้งที่อยู่ในขวดนะครับ เป็นไงบ้างครับชอบคลิปนี้ของซันชิโร่ไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับช่วงท้ายคลิปจะเป็นคลิปของป้าสองนะครับที่มาชิมรังผึ้งต่อคนสุดท้ายอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายมาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน
หวาน